ทุกคนวันนี้เราจะแบบมาสอนวิธีเกมโหมดหนึ่ง ก็ไปดูห้องก่อน เราจะมาสอนวิธีเกมโหมดหนึ่งเว้ยคือทุกคนอะบางคนก็จะแบบ พิมพ์เกมโหมดหนึ่งเป็นแต่ว่า เขาเรียกว่าไงอะแต่ว่า เขาแบบเกมพิมพ์ไปแล้วแบบมันไม่นั่นให้อ่ะก็คือมันไม่ game mode ให้อ่ะแล้วก็จะมาสอนภายในคลิปนี้เลย นะ สมมติใครที่พิมพ์ไม่เป็น และทำอะไรไม่เป็นกับ game mode หนึ่งเลย คลิปนี้ก็มีสอนค่ะ คือเรา game mode หนึ่งอยู่ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็กดไปตรงนี้เลยทุกคนแล้วก็กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้อัน นี้อัน นี้โอเค มันก็จะขึ้นตัวเลขนะทุกคน แล้วเราก็จะทำแบบนี้ กดตัวทีนะ แล้วก็ เดี๋ยวเอากล้องลงข้างล่างก่อนนะ คลิปนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผม เนี่ย ก็พิมพ์ เดี๋ยวหันไปให้สุดก่อนทุกคนนี่พิมพ์ตัวนี้ แล้วก็ตัว G เนี่ยแล้วก็กดเลย เนี่ย คือ game mode หนึ่งแบบทุบอะไรได้นะคะทุกคนทุบได้ทุกอย่างแบบเหมือนตอนที่เราเข้าเกมมาแล้วก็จะเป็น game mode อันเนี้ย แล้วอันนี้ game mode 3ก็คือจะบินทะลุพื้น เราจะไม่เห็นตัวเรา มันจะเป็นตัวเรามันจะ โปร่งใสอ่ะ มันจะเห็นเงาเงานิดเดียว นี่อันนี้คือ game mode ที่เรา game mode อยู่ก็คือ game mode หนึ่งส่วนนี้คือ game mode 0ที่แบบทุบอะไรไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย มี4อย่างนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เลือกเป็นอันเดิมนะ game mode หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็สอนเรียบร้อยนะทุกคน แล้ว <laughs> ดูเราสร้างสวนน้ำทุกคนมันก็จะน่าเกลียดหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวกดเลข F12 ก่อน F11 ไม่ใช่ F12 F11 มันก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้เลยทุกคน เนี่ย หน้าตาสวนน้ำเหรอ สวนน้ำมาแหละ แล้วก็จะเดินมาตรงนี้ใช่ไหมทุกคน นี่ เดิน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  ตรงนี้เนี่ย ที่นี่คือจุดเกิดของเราคือเราเกิดตรงนั้นน่ะเห็นปะ แล้วเกิดมาแล้วเจอหมดบ้านเลย พี่แท็กหรือพี่คนไหนที่เขาเกมหมดหนึ่งอ่ะเขาจะไม่ทำให้ดูใช่ไหมแต่คลิปนี้จะมามีสอนแต่ว่าคลิปคนอื่นก็มันแบบยุ่งยากนู่นนี่นั่นมาดูคลิปเรานะคะ คือแบบ วิธีง่ายๆเลยคือแค่เนี้ยแต่พี่เขาสอนยากยาก ทุกคนอาจจะงงว่าไอเสานี่คืออะไรใช่ไหมทุกคน คือเราจะสร้างตึกตามพี่เขาไง ใช่แล้วเราอุดน้ำตรงนี้ไปโคตรเยอะเลย แล้วมันมีแอ่งอีกแอ่งหนึ่งคือ ฟอกมากเลยทุกคน คือไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วอ่ะ เนี่ย ถ่ายคลิปแรกก็ไม่เห็นหน้า คนนี้ เนี่ย ถ้าอยากเห็นหน้าก็ดูนะ เดี๋ยวเอาให้ดู หรือก็ไม่อยากเห็นก็ได้เนี่ย หน้าคนถ่าย เนี่ยถ่ายเองนะทุกคนเนี่ยโทรศัพท์พ่อนะ โอเคนะทุกคน เนี่ยหน้าคนถ่าย เองนะ วันนี้เป็นวันงานนะทุกคนเขาก็จะมาลำกันตอนนี้เขาก็กลับไปแล้วนะทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้นะหน้าคนถ่ายนะคะ โอเคก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้สร้างอะไรหรือทำอะไร ก็บอกได้นะ แต่ถ้าเกิด แบบเราบินมาทางนี้นะทุกคน น่ะคนจะสงสัยว่าไอ้สิ่งก่อสร้างตรงนั้นมันคืออะไร มันจะเหมือนภูเขาใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ภูเขาอ่ะ น่ะมันไม่คล้ายภูเขาเลย <laughs> พูดมั่ว เนี่ยก็ลงมาตรงเนี้ยแล้วก็กดสวิตช์ตรงเนี้ย เฮ้ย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  นี่ มองไม่ชัดทุกคน เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกคน งงเลย เดี๋ยวพิมพ์เกมโหมดใหม่จิ เมื่อกี้เรางงว่าเราไปกดตัวอะไร ใช่ เฮ้ยเฉยเลยทุกคน เราไปกดตัวอะไรอ่ะ What the fuck นี่ทุกคน ดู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 มันดูมัน เราเป็นอะไรอะทุกคน ช่วยบอกหน่อยว่ามันคืออะไรกะ ชิบหายแล้วทุกคน โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวแล้วทุกคน ผิดพลาดตรงไหน ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะกะ โอ้ย ปรับสายตาเป็นปกติดิเอออันนี้สว่างมากเลยทุกคน เนี่ยคือเราปรับสายตาเป็นสว่างมาก อันเนี้ยเหมือนจะเหมือนตอนกลางคืน นี่ เราสามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นแบบนี้ได้ทุกคน เพราะคนชอบแบบไหนเม้นมาเม้นมา มา เม้นมาเม้นมาทุกคน ชอบแบบนี้ก็คือ แบบเบอร์นะทุกคน แล้วก็แบบนี้เบอร์เหมือนกัน แล้วก็แบบสีเขียวอีมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็สีชมพูกริ๊งกริ๊ง แล้วก็ธรรมดาไม่ธรรมดามันจะเบลอ อันนี้ก็เป็นแนวมืดๆตอนกลางคืน แล้วก็มัวมากเลยเห็นไหมบล็อกไม้ มันจะสวยขึ้นมั้ง ดู โกเลมก็เหมือนใส่แว่นตา ไม้ฟิลเตอร์ไม้มันก็จะเปลี่ยนไปทุกคน และอันต่อไปทุกคน โอ้โห อันนี้ทุกคนอาจจะไม่ชอบเลยแหละดูดิมันเบลอร์มากแถมไม่เห็นอะไรเลยสีเทา โอ้โห โอ้อันนี้สีขาวสว่างตาแทบมองไม่เห็นเลยทุกคน อันนี้เป็นแนวมืดนะทุกคน อันนี้เป็น สีเขียวอ่อนสวยนะ เนี่ยไม้แต่เป็นสีนั้นมันก็เป็นสีเขียวไปแล้ว เว้ยกดผิดทุกคน อันนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ อันนี้แล้วก็สวยดีนะทุกคน นี่โอ้โหอันนี้มืดเทามาก อันนี้ปกติ นี่เทานี่ นี่ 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 ส่วนตัวเราชอบไบโอมนี้นะก็คือสีเนี้ย ดูดิมันจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นคล้ายๆสีม่วงสีฟ้าสีขาวน้ำเงินเขียวหมดเลยอะ ดูขนาดปลาแซลมอนยังเป็นสี นี้เลย ทุกคนคือเราอยากจะบอกว่าแนะนำมาหน่อยว่าเราไปกดตัวอะไร ทุกคน ช่วยคอมเมนต์มาทีนะคะ เสียใจอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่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 อ่ะ ก็ช่วยไม่ได้อ่ะอันนี้ อะไรวะน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ รู้ก่อน ออกจากตรงนี้ก่อน นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ นี่ นี่นี่ ไม่อันนี้ไม่ใช่หนักเลย ออกก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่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  ไม่ ไม่ไม่ ไม่ใช่อ่ะ